อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด เลื่อนมาครับข้างหน้าว่างๆเลื่อนมาข้างหน้า เปิดตำราอันนี้ใครเอามาครับเนี่ยครับ ใครมาวางไว้นี่ อ๋องั้นเอาไปให้ด้วย อะไรท่าน จ่ายค่าปรับโอ้โห แบบนี้น่าให้ดังทุกวันอยู่ ไปหามาจากไหนอะ ไปบิณฑบาตเลย เปิดตำราขึ้นมาสมาธิครับ เมื่อวานเปิด ที่สำหรับใช้ท่อง ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนที่ไม่มีไลน์กลุ่ม ก็ไม่รู้ เปิดดูอีกทีเนี่ยครับ อันนี้นะครับ อ่านครับ สมาโทกอัปชากัมมาทิโคตปูพะหุทวันทาสมาสกา อัปชะกัมมาทิโคตปูพะหุทวันทาสมาสกาอัปชะกัมมาทิโคตปูพะหุทวันทาสมาสกา 1. อัปชยีภาวสมาสมาธิมีอุปสรรคและนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธาน 2. กรรมทางกริยสมาสมาธิทรงไว้ซึ่งบทหน้าและบทหลังอันมีวิภัตเสมอกันเหมือนกรรมทรงไว้ซึ่งกตาและกิริยา 3. ทีฆุสมาสกรรมทางกริยสมาธิมีบทหน้าเป็นสังขยา 4. ตัปปุริสสมาสกรรมทางกริยสมาธิมีบทหน้าเป็นทุติยาถึงสัตตมีวิภัต 5. พหุพีหิสมาสสมาธิมีบทอื่นเป็นประธานเหมือนผู้มีข้าวเปลือกมาก 6. ทวันทสมาสสมาธิย่อบทอันเป็นคู่กัน ให้ท่องมาตามนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ ขึ้นพหุพีหิสมาสครับวันนี้ครับ พหุพีหิสมาสนะครับ เปิดขึ้นมาพหุพีหิสมาสครับ ทำไมค้างอยู่ตรงนี้ ค้างแล้วค้างแข็งแข็งแล้ว ค้างไม่วิ่งหนีแล้ว อ้าว อันนี้ก็ไม่ขึ้นซะแล้ว เป็นอะไรแล้วเนี่ย เปิดไมค์หน่อยนะครับ